สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่พระอาจารย์ท่านได้ฉันเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
แจ้งศิษยานุศิษย์ทุกท่านให้ทราบนะครับ ตามกำหนดการระเบียบ
ก็นี่ครับเราจะมาดูบรรยากาศนะครับ
ของหลวงพ่อท่านก็คือแปดโมงเช้านะครับเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าท่านจะฉันนะครับ
ที่โรงทาน
ช่วงที่ท่านให้พรเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านทุกคนต้องออกมาด้านนอกทั้งหมดนะครับ แล้วมารับประทานอาหาร ขอความ
เดี๋ยวเรามาฟังก่อนนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับ ขอความ เห็นใจทุกท่านทุกคนนะครับ ว่าวันนี้เรามาสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ ให้เข้าใจว่านี่คือระเบียบที่เราปฏิบัติกันมานานแล้วนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราจะเริ่มเรียกคิวเข้าไปตั้งแต่คิวที่หนึ่งจนถึงคิวยี่สิบ สามสิบตามลำดับนะครับ เผื่อท่านใดที่มาใหม่นะครับ ที่ไม่ทราบระเบียบการอะไรต่างๆ ก็จะได้รู้ได้ทราบนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
อันนี้ก็คือญาติโยมที่มารอคิวนะครับ เข้าพบ พระอาจารย์นะครับ อยู่ที่โบสถ์ครับ ตอนนี้ หลังจากรับศีลรับพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหา รับประทานอาหารนะครับ ที่โรงทานโรงครัวนะครับ โรงครัวโรงนี้ก็จะมีอ่า โรงทานที่ญาติโยมนำอาหาร มาถวาย นะครับ แล้วก็จะเอามาไว้ที่โรงทานนี้ใครที่มาก็สามารถมากินได้เลยนะครับ แล้วก็ เข้าไปดูด้านในดีกว่า ดูบรรยากาศภายใน โรงนะ นี่ญาติโยมมาเต็มเลย นี่ครับมาดูอาหาร นะฮะ
มีสิ่งดีๆอยู่ในพื้นที่
โอ้
มีสิ่งดีๆในพื้นที่
ใครชอบอันไหนก็ตักเอา <laughs> ดูนะกับข้าวนะครับ เยอะครับยัง มีเยอะอยู่ที่โรงครัวนะครับเมื่อเช้านี้ผมก็เห็น ชาวบ้านก็นำพวกของสดนะครับมาถวายทางวัดเพื่อจะได้ทำอาหารเลี้ยงกับ บรรดาญาติโยมที่มา นะครับโอ้มีส้มตำด้วย มีต้มหน่อไม้
เราไปหยิบข้าวเหนียวอยู่กล่องเด้อ
เรามีข้าวเหนียวด้วยข้าวเจ้า
แม่เอาออกก็น่ะ
อันนี้เป็นแม่ครัว
นี่ครับ มีผลไม้ด้วยนะครับ
คืออาหารนี่ถ้าถ้าหมดแม่ครัวก็ทำมาเพิ่ม
ทำมาเสริมเรื่อยๆอ่าเพราะว่ามีมีชาวบ้านนะเอาอาหารสดก็คือคล้ายๆว่าวัตถุดิบอะ
เสริมเรื่อยๆ ครับ เอาวัตถุมาให้
ครับมาให้ทางโรงครัวครับเขาเรียกว่ามาทำโรงทาน
ครับให้โรงครัว
ให้กับ
ตลอดวันนะครับจนถึง
ญาติโยมครับ
ญาติโยมกลับ
เดี๋ยวก็เอามาเสริมเรื่อยๆครับนี่
ญาติโยมที่มารอรับ
นะครับบรรยากาศในส่วนมากแล้วก็มาจากต่างจังหวัดนะครับพอมาตั้งแต่เช้าดึกๆก็จะมานอนพักอยู่แถวนี้นะครับก็จะมีที่พักอีกที่หนึ่งอยู่ทางนู้นนะครับ
นมัสการหลวงพ่อ
ครับสามารถมานอนพักได้ เอาดูรองเท้าก่อน รองเท้าหายไปไหนแล้วคะเนี่ย
รองเท้าหาย
ไม่ได้หายนะครับรองเท้ายังอยู่ <laughs> ไม่ใช่รองเท้าหายนะครับอันนี้เราตักแล้วมานั่งรับประทานอาหารอยู่ข้างนอกนี่ก็ได้นะครับคนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยรถเต็มหมดแล้วบริเวณเนี่ยเต็มหมดเลย ครับโน่นข้างนอกก็เต็มหมดเลย เรามาดู บรรยากาศทางนี้ พรุ่งนี้ขอให้รวยๆปังๆนะครับขอให้ ทุกท่านรวยรวยรวย
นะครับเราก็มี
นี่ครับ
หอฉันนะครับและด้านหลังศาลาหลวงพ่อพระหยกนะครับแล้วก็ที่โรงครัวแล้วก็ตามอัธยาศัยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู อ่า แม่ตะเคียน นะครับ ว่ามีคนมา ขอตัวเด็ดๆหรือเปล่า
วันนี้มีศิษยานุศิษย์นะครับที่จะเข้ามากราบหลวงพ่อนะครับหนึ่งร้อยคิวนะครับ
วันนี้หนึ่งร้อยคิวนะครับวันนี้หนึ่งร้อยคิว มีศิษยานุศิษย์มาขอเข้าเฝ้า ขอเข้าพบ หนึ่งร้อยคิวนะครับแต่ละคิวนี่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวน จำนวนคนที่มาด้วยกันนะครับอย่างรถคันหนึ่งมาห้าคน เก้าคนสิบคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าพร้อมกัน เป็นคิวไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าคิวละคนนะครับ เยอะนะครับจำนวนคนที่มา หนึ่งร้อยคิว หนึ่งร้อยคิวนี่ถ้า ถ้าสิบเนาะ ก็หนึ่งพันคนนะครับวันหนึ่งครับ หลวงพ่อท่านก็ อ่า พบทุกคนนะครับที่ได้คิวนะครับ บริเวณด้านหน้าก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงพ่อชุมพร สันตสีโลครับ ที่ลูกศิษย์มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายทั่วประเทศเลยนะครับ หลั่งไหลมาไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานทุกภาคครับที่มาในวันนี้ วันนี้ก็มีการ อมอบปัจจัยจากศิษยานุศิษย์นะครับ เป็นปัจจัยจำนวน หนึ่งล้านสองแสน เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ เพื่อสร้างสำนักสงฆ์แห่งใหม่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ใครที่อยากร่วมทำบุญก็สามารถโอนเข้าที่บัญชีวัด ได้เลยนะครับ ติดตามที่เพจ เฟซบุ๊ก เทพเจ้าแห่งเกราะเหล็กนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าวัดนะครับ รถจอดยาวไป จนนู่นแล้วครับ ถึงทุ่งนาแล้วครับ แผงลอตเตอรี่ก็คึกคักครับ นู่น เดี๋ยวเราก็ ไปดูนะ โน่นมีคนอยู่ที่ แม่ตะเคียนครับ มีคนอยู่ที่แม่ตะเคียน <laughs> ครับ มีคนอยู่ที่แม่ตะเคียน คือคนที่ไม่ได้คิวเขาก็ต้องมารอรับคิวใหม่ตั้งแต่นู่นเลยนะครับ มาคือคนที่มาจากต่างจังหวัดส่วนมากเขาเดินทางกลางคืน ก็มาถึงก็นู่นครับ ตีสองตีสามก็เริ่มมา อ่ารับบัตรคิวนะครับ คือคน เขาจะดูที่ทะเบียนรถนะครับ ว่ารถคันไหนมาก่อน เขาก็ จะให้ คันนั้นนะครับ เข้าพบได้คิวแรกๆอย่างเงี้ยครับ วันนี้หนึ่งร้อยคิว เนี่ยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ